สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ค่ะ และพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Hilux REVO Smart Cab Prerunner 2.4 ROCCO เกียร์อัตโนมัติค่ะ ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 5,325 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงค่ะ 1,810 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ นี่จะบอกว่าด้านหน้าตัวรถตรงนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota ค่ะ ที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำพร้อมตัดขอบเส้นโครเมียมทั้งสองเส้นด้านข้างค่ะ อาจิจะบอกว่าดูดีและน่าใช้มากเลยค่ะ และที่สำคัญหล่อคมเข้มเท่และดุดันตามสไตล์ Rocco เลยค่ะ เพราะว่าในตัวนี้ค่ะ เขาได้ทำการเล่นสีมาอย่างดีเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ ที่จะบอกว่าด้านบนเป็นสีดำเนาะ ด้านล่างก็ตัดกับสีเทาค่ะ เพื่อให้รถด้านหน้าดูดุดันมากขึ้นค่ะ ด้านหน้าเขายังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดค่ะ มาที่ด้านข้างกันค่ะ ไฟค่ะในตัวโคมค่ะ ในตรงนี้ค่ะ เขาก็ได้ทำการใส่สีเข้าไปข้างในที่เป็นสีเทาเช่นเดียวกัน จะบอกว่าสีเทาสีดำตัดกันนี่คือดุมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าค่ะของเขาจะเป็นไฟหน้า LED Projector ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวหรือไฟสัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ ในโครมเดียวกันเลย ด้านล่างค่ะ ทางด้านนี้เขามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ทำการเล่นสีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าในส่วนของซุ้มล้อด้านข้างที่เป็นสีดำ ด้านหน้าตรงนี้ก็ตัดเส้นที่เป็นตัวฝาครอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีเทาค่ะ เห็นไหมเอ่ย ด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ จะบอกว่าเขาทำการตัดสีได้ดีมากๆเลยค่ะ ลงมากันที่ล้อค่ะนี่นอกจากล้อจะสวยแล้วจะซุ้มล้อก็สวยเหมือนกันค่ะนี่ซุ้มล้อด้านบนจะเป็นสีดำตัดด้านบนค่ะ ให้มีลูกเล่นที่เป็นสีเทาค่ะ ขนาดใหญ่ ในส่วนของล้อด้านข้างตรงนี้ค่ะ จะเป็นยางของดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยจากโรงงาน สเปคยางจะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยสีดำเงาขนาดใหญ่ 18 นิ้วค่ะ จะบอกว่าล้อสวยมากเลย มีโลโก้ของ Toyota ตรงกลาง มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ดิสเบรกด้านหน้าค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ เขามาพร้อมกับอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านนี้ก็จะมีตัวฟอนต์ของ Hilux ที่เป็นโครเมียม เป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนกับด้านล่างจะเป็นสีเดียวกันเลย จะเป็นสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ มาดูบันไดด้านข้างค่ะ บันไดด้านข้างตรงนี้เพื่อให้เราก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ในตัว Toyota Hilux REVO Smart Cab Prerunner คันนี้เขาเป็นตัวยกสูงเนาะ ก็จะต้องมีบันไดสีดำด้านข้างแบบนี้เพื่อให้เราใช้งานได้สบายค่ะ และที่อาจิบอกไปค่ะว่าเป็นตัว Smart Cab นี่ทางด้านนี้เลย จะบอกว่าพื้นที่ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปดูกัน มาดูทางด้านหลังตรงนี้ค่ะ กับ sport bar ที่เขาเรียกกันค่ะ ด้านหลังตรงนี้ก็ได้ทำการตกแต่งมาเหมือนกัน ที่เป็นสีดำตัดสีเทาอาจิว่าตรงนี้สวยนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบให้เป็นสีเดียวกัน หรือตัดสีแบบนี้เป็นสี two-tone ก็ได้ค่ะ เพราะอาจิเองก็ใช้เหมือนกัน ตัวนี้อาจิทำเป็นสีเดียวกันกับตัวรถไปเลย จะบอกว่าสวยจริงๆ มาทางฝั่งของล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ก็จะมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ตกแต่งตัวขอบที่เป็นสีเทาเหมือนกัน ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นยางดันลอปค่ะ ทั้ง 4 เส้นอย่างที่อาจิได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ สเปคยางค่ะจะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบซ้อนค่ะ เพื่อให้การบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่มากันที่สติกเกอร์บ่งบอกถึงความเป็น ROCCO ด้านหลังค่ะ นี่ก็จะมีเป็นตัวฟอนต์ที่เป็นสีดำตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีขาวค่ะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้านนี้เลย มาต่อกันที่ช่วงท้ายค่ะ ช่วงท้ายกระบะกัน ตัวจับเปิดกระบะท้ายค่ะ จะเป็นสีดำขนาดใหญ่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ พร้อมกับช่องเสียบกุญแจ มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีฟอนต์ตัว Hilux จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ทางด้านนี้ด้วย จะบอกว่าทำให้ท้ายดูบึกบึนมากๆเลยค่ะ กับตัวครอบตัวนี้ มาต่อกันที่ไฟดีกว่า ไฟค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของในตัว Toyota Hilux REVO ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ะ เขาจะเป็นตัวไฟที่เป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนเลข 3 เนาะกับด้านแบบนี้ จะบอกว่าเบรกทีไรสวยทุกทีเลยค่ะ ยังไม่หมดกับด้านท้ายค่ะ นี่เลยค่ะ พร้อมกับบันไดเหยียบสีดำเพื่อก้าวเข้าไปในกระบะท้าย แล้วก็ตัวตัดด้านหลังที่เป็นสีเทาค่ะ มีเซ็นเซอร์มาพร้อมกันด้วยถึง 4 จุดค่ะ นี่มาดู อ๋อ ในตัว Toyota Hilux REVO Smart Cab ตัวนี้ค่ะ นี่ตัว Rocco ตัวนี้เขามีตัวช่วยผ่อนแรงมาด้วย เขาทำการติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพื่อให้เราใช้งานได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถใช้งานรถกระบะแบบนี้ได้เลย นี่เลยค่ะ ด้านหลังมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ที่เป็นของ Toyota จากศูนย์เลยค่ะ มีหูเกี่ยวให้ด้วยค่ะถึง 4 จุด ไปค่ะ เดี๋ยวจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารในส่วนของ Smart Cab กันค่ะ เปิดทางฝั่งของผู้โดยสารด้านนี้เลย ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูตรงนี้ ก็จะอยู่กับตรงกับสรีระของเราค่ะ เพื่อให้ทำการเปิดประตูได้ง่ายๆ เปิดแบบตรงๆแบบนี้เลย ก้าวเข้ามาภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ในส่วนของแคบค่ะ ตรงนี้จะบอกว่านั่งได้กว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เฮดรูมไม่ติดไม่ชนเลย มาทางฝั่งของแคบตรงนี้ค่ะ ที่ให้เห็นตรงนี้ด้านนี้สามารถ เก็บของจุของภายในกล่องด้านนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่อาจินั่งอยู่หรือด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะยังมีอุปกรณ์นี่คอยใช้ อุปกรณ์ฉุกเฉินด้านนี้ หรือสามารถเก็บของด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ ปิดเก็บไปแบบนี้เลย มาในส่วนของด้านหลังของเบาะค่ะ ของคนขับแล้วก็ทางฝั่งผู้โดยสารค่ะ เขามีตัวหูเกี่ยวมาด้วยถึง 4 กิโลค่ะ เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย มีช่องใส่เอกสารด้านหลัง 2 ช่องค่ะ มาค่ะ ก้าวลงมาเลยค่ะ มาดูทางประตูด้านข้างของแคบตรงนี้ด้านนี้กัน กระจกตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่เปิดอ้าเพื่อรับอากาศภายนอกตรงนี้ได้เลย มีช่องใส่ของด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลำโพง มีช่องวางขวดน้ำหรือแม้กระทั่งวางของสัมภาระต่างๆ ที่เป็นกล่องแบบนี้ได้สะดวกสบายค่ะ ค่อนข้างลึกเลย ตัวจับเปิดด้านนี้ค่ะ เพื่อเปิดทำงานใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ จะบอกว่าดีค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ของทางฝั่งของ ผู้โดยสารค่ะ ตัวเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียม พร้อมกับตกแต่งประตูด้านข้างที่เป็นลวดลายเหมือนลายไม้สีเทาค่ะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันกดกระจกค่ะ ที่เป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทางฝั่งของผู้โดยสารด้วย ช่องวางขวดน้ำด้านล่าง แล้วก็สามารถวางของสัมภาระต่างๆ ด้านข้างได้จุได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ทางฝั่งของผู้โดยสารเลย กระจกด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านบนและด้านล่าง พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟอนต์ของตัว Hilux ค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ตัวจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีดำพร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ นี่เราก็สามารถเปิดตัวแคปตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เปิดกว้างมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ทางฝั่งประตูด้านข้างของคนขับด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมพร้อมตกแต่งลวดลายที่เป็นลายไม้สีเทาค่ะ ทำให้รถภายในดูหรูหราน่าใช้ค่ะ ทางฝั่งของด้านนี้ค่ะ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ตัวนี้สามารถปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าได้ค่ะ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถ กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานอัตโนมัติทั้ง2บานเลยค่ะ แยกกันใช้ได้อย่างสะดวกเลยด้านล่างค่ะ ช่องวางขวดน้ำ1จุด ช่องวางของด้านข้างค่ะ ก้าวเข้ามาภายในตัวรถค่ะ นี่ทางฝั่งของคนขับด้านนี้จะเป็นเบาะหนังค่ะ ปีกด้านข้างจะเป็นสีเทา ภายในจะเป็นสีดำค่ะ มีรูระบายอากาศ ระบายความร้อนด้านล่างด้วย ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ นี่ในราคาไม่ถึงล้านเราได้เบาะไฟฟ้ามาด้วย ปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ มาดูกันที่พวงมาลัยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ ทิศทางการปรับพวงมาลัยค่ะ ในการใช้งานของเรา ปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลย สะดวกสบายมากๆเลย จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน มีตกแต่งด้วยเปียโนแบล็กสีดำเงาตรงกลางค่ะ มากันที่ฝั่งด้านขวาค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ คอนโซลด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายไม้เหมือนกัน ตกแต่งด้วยตรงนี้ค่ะ ที่เป็นสีดำ อาจิดูมองดูเหมือนเป็นสีดำเงาที่เป็นเหมือนลมดำเลย ด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นสีดำเงาที่เป็นมีเหมือนมุกมุกมุก อยู่ภายในด้วย ที่วางแก้วน้ำ วางขวดน้ำ ปุ่ม Push Start ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุด ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าทางฝั่งด้านซ้าย ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้อาจิอยู่ภายในตัวรถของ Toyota Hilux REVO Smart Cab ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ ไปกันค่ะ พาดูมาตรวัดหรือเลื่อนไมล์กันค่ะ ทำการกดปุ่ม Push Start ค่ะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของมาตรวัดค่ะ ก็จะมีตัวเข็มค่ะ ที่เป็นแสงสีน้ำเงิน ด้านซ้ายและด้านขวา จอแสดงผลบอกข้อมูลตรงกลางด้านหน้าของเราด้านนี้ค่ะ จะบอกข้อมูลการขับขี่ของเราทั้งหมดเลย นี่ค่ะ นี่ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นในการเซตแล้วก็ดูข้อมูลของตัวการขับขี่หน้าจอตรงกลางด้านนี้ค่ะ เราสามารถกดดูกดปรับเปลี่ยนทางด้านนี้ได้เลย ทางด้านล่างค่ะ ที่เป็นถุงสีฟ้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของ Cruise Control ค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายจะมีระบบสั่งการด้วยเสียง รับสายวางสายค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจอตรงกลางกันค่ะ ส่วนของด้านนี้ค่ะ คอนโซลตรงกลางด้านนี้ ด้านบนมาพร้อมกับลวดลายที่เป็นเหมือนลายไม้สีเทาค่ะ ตกแต่งด้วยด้านบนที่เป็นสีดำเงา จะบอกว่าตรงนี้ดูมีมิติมากๆเลยค่ะ มากันที่จอค่ะ จอทัชสกรีนอันนี้รองรับ Apple CarPlay ขนาด 8 นิ้วค่ะ ก็จะมีช่องสัญญาณให้เราดู กดตัว Home เมนู นี่ค่ะ มีเครื่องเสียง มีโทรศัพท์ ใช้งานง่ายค่ะ เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ง่ายมากเลย ข้อมูล การตั้งค่าค่ะ สามารถตั้งค่าภาษาต่างๆ ตั้งค่าหน้าจอไม่ว่าจะเป็นตั้งค่ารถยนต์หรือแม้กระทั่ง Wi-Fi ของเราค่ะ อาจิชอบในการดูอันนี้ค่ะ เราจะได้ดูว่าเราการขับขี่ระยะทางที่ขับขี่ไปเหลือเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลย ลงมาด้านล่างค่ะ ระบบแอร์ค่ะ ก็จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิได้จากฝั่งด้านขวา ปรับความแรงพัดลมจากฝั่งด้านซ้ายค่ะ นี่เลยใช้งานง่ายค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ด้านขวาจะเป็น power outlet charge ด้านซ้ายก็มีมาเช่นเดียวกันค่ะ แยกใช้งานได้เลยทางฝั่งของคนขับและผู้โดยสาร มีปุ่มปิดระบบการลื่นไถลของรถ มีช่องเสียบ USB 1 จุดค่ะ ช่องวางของด้านหน้ากว้างขวาง พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ2จุด ตรงนี้ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ พร้อมตัวช่องเสียบกุญแจในกรณีที่เราต้องการจอดซ้อนคันอยู่ทางด้านขวาของเกียร์ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่มฟังก์ชันในการเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ ก็จะมี Eco Mode กับ Power Mode ค่ะ ใครต้องการแบบไหนใช้งานแบบไหนสามารถเลือกจับโหมดด้านนี้ได้เลย เบรกมือค่ะ ช่องวางของตรงกลาง หน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแบบดีไซน์สวยแบบนี้เลย ที่เท้าแขนวางแขนตรงกลางค่ะ ตรงนี้จะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ พร้อมกับกล่องวะใส่ของตรงกลางที่จะบอกว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ จุของได้เยอะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ทางด้านนี้จะให้ดูเต็มๆเลยว่าด้านบนจะเป็นหัวหมอนที่เป็นหนังสีดำค่ะ ตะเข็บด้ายสีเทา ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนรูเล็กๆระบายอากาศด้านนี้ค่ะ ปีกด้านข้างจะเป็นสีเทา ด้านในภายในจะเป็นสีดำค่ะ สามารถปรับเลื่อนปรับเอนตามความต้องการได้เลย มาต่อกันที่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นคูบ็อก มีตัวช่องเปิดปิดช่องลมค่ะ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือแบบนวม พร้อมกับตัวช่องเสียบกุญแจ มาต่อกันที่ด้านบนเลยค่ะ ด้านบนมาพร้อมกับที่บังแดดค่ะ ขนาดใหญ่สีดำ ทางฝั่งของคนขับจะมาพร้อมกับช่องเสียบบัตร ทางฝั่งของผู้โดยสารมาพร้อมกับนี้เลยค่ะ กระจกในการใช้งาน ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ช่องใส่แว่นด้านบนค่ะ กระจกมองหลังขนาดใหญ่ค่ะ ในนี้ค่ะ เขายังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยค่ะ 7 ตำแหน่งค่ะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว ระบบ Cruise Control ค่ะ ระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ และยังรองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ ในคันนี้ ในตัว Rocco คันนี้จะบอกว่าน่าใช้และตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆเลยค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Toyota Hilux REVO Smart Cab ตัว Rocco คันนี้กันค่ะในตัว Toyota Hilux REVO คันนี้ค่ะ เขาจะเป็น Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์อัตโนมัติค่ะ มากันเลย นี่ค่ะ ดูได้เลยค่ะ กับตัวเครื่องยนต์ของ Toyota ตรงกลางค่ะ คันนี้ค่ะเข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.4 เทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 2GD-FTV ขนาด 2.4 ลิตร 2,393 ซีซี VN Turbo กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 92.0 คูณ 90.0 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจในตัว Toyota Hilux REVO Smart Cab Prerunner 2.4 ROCCO เกียร์อัตโนมัติคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูม Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Toyota SPI สาขาราชพฤกษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาถ่ายทำและรีวิวในตัว Toyota Hilux REVO คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ